เดี๋ยวให้เบิ่งให้หยอง
ฮะ อ๋อเห็นแล้ว
อ้ามือขาดเลยอ่ะ
สำรวจดาวบ้างกันเนี่ย Oh my god Thank you so much ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เต้นไม่ได้จริง เต้นไม่ได้คนเยอะ <laughs> ขอบคุณครับ ไปแต่บขสสามขอนแก่น อยู่ไหนนี่ ผมกินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรีสอร์ทครับ ทำดีๆเราเป็นดารา
โอ้ยกูเบิ่งอย่างนี้ดีวะมือขาดเลยใจ
อย่าไปเชื่ออ้ายอยู่โคราช โอ้เบิดแล้วเลาอยู่ไส แค่ตามน้ำกับเลาไปซื่อซื่อนั่นล่ะ อือ สิมาแต่งหน้าหยังมากินข้าวอยู่ ขอบคุณนะครับ อ้ายเบิ่งอันนี้
อ่า
อุ๊ยมาอีกแล้วขอบคุณครับ ใครจะเลี้ยงน้องไปอาบ มานำไปดินสองคนเขาเจ้าบ่ทันตื่นอยู่ อยู่ใกล้ๆงานนี้แหละครับ ถามไอ้เต้ยก่อนมีหม้องจอดบ่ เอฟ ซี จากร่มเกล้าครับ ผมเห็นหมูกระทะ เห็นมันส้มมันคือหมูกระทะซื่อซื่อ บ่กินเด้อเวลานี้เด้อ <laughs> กินแล้วไปเต้นมันสิจุกว่าซั้นหนิ ว่าสิตื่นไปกินตั้งแต่บ่ายสามแล้ว <laughs> ไอ้ทุเรียนมาปลุก
เฮ้ยกินแล้วเนี่ย
สวัสดีครับลูกเต้ารักษาสุขภาพด้วยนะครับอ้วนอ้วนโอ้ ค่ะ เอาแต่ผู้อื่น กาแล็กซี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่อ้อยครับ อยุธยาลิเก บัวลำ
อืม
ไปกับไผนะ โอ้ยบ่บอกดอก